ส่องอันดับความปลอดภัยสำหรับผู้หญิงในระบบขนส่งมวลชนที่ประเทศไทยติดอันดับ 8 ใน 16 เมือง แต่สิ่งที่สังคมไทยควรตระหนักคือ ไม่แต่ผู้หญิงเท่านั้นที่ไม่ปลอดภัย แต่ดูเหมือนว่าชีวิตคนไทยทุกเพศทุกวัยล้วนตั้งอยู่ในความเสี่ยงอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้กับคำ ผกาใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่ค่ะทาง Voice TV ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 19:30 น.ถึง 20 น.วันนี้คำถามที่จะให้คุณผู้ชมติด #In Her View มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านข่าวกับเรา คือคำถามที่ว่าคุณเคยมีประสบการณ์สุดแย่อย่างไรในการใช้บริการขนส่งมวลชน คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ คุณผู้ชมติดแฮชแท็กมาเยอะมากเป็นปรากฏการณ์ถล่มทลายแขกไม่เคยเจอการส่งแฮชแท็กมาเยอะขนาดนี้มาก่อนแล้วทุกคนนะคะแชร์ประสบการณ์ยอดแย่ในการใช้ขนส่งมวลชน ซึ่งมันเป็นบทพิสูจน์อันหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าระบบขนส่งมวลชนของกรุงเทพนั้นเป็นภาระหนักอกหนักใจและเป็นความคับข้องใจของคนที่ต้องใช้บริการจริงๆคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามเรามาดูการจัดอันดับของเขานะคะใครเป็นคนจัดอันดับนี้ค่ะมูลนิธิทอมสันรอยเตอร์เก็บข้อมูลเกี่ยวกับความปลอดภัยของบริการขนส่งมวลชนเขาเก็บสำหรับผู้หญิงก่อนนะคะโดยเก็บข้อมูลจากผู้หญิง 6,000 คนจาก 15 เมืองบวกนิวยอร์กเพราะฉะนั้นทั้งหมดก็จะเป็น 16 เมืองค่ะคุณผู้ชมคำถามที่เขาไปถามผู้หญิงเหล่านั้นก็คือรู้สึกปลอดภัยแค่ไหนกับการเดินทางกลางคืนคนเดียวความเสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วยวาจาร่างกายมีความมั่นใจแค่ไหนว่าคนรอบข้างจะเข้ามาช่วยมั่นใจแค่ไหนว่าตำรวจนะคะจะมา take action เรื่องเหล่านี้เร็วๆมีความพร้อมของการจัดระบบขนส่งมวลชน อย่างปลอดภัยแค่ไหนในความรู้สึกของพวกเธอ มาดูลำดับกันคุณผู้ชมเขาทำไว้ปี 2014 แต่สิ่งที่แขกแบบขำมากนะคะหลังจากที่ไปสำรวจตรวจข่าวนี้นั่นก็คือมันมี2หัวข้อค่ะคุณผู้ชม ปี 2014 เขาขึ้นหัวข้อมาอย่างนี้ว่าเมืองที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับผู้หญิงในการใช้ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเรียงจากนิวยอร์กไปจบที่โบโกตาแล้วกรุงเทพอยู่ในอันดับที่ 9 แต่ข่าวเมื่อวานนี้คุณผู้ชม ไปตั้งหัวข้ออย่างนี้ค่ะแต่จริงๆแล้วมันคือข้อมูลชุดเดียวกันคือตั้งหัวข้อว่า 16 เมืองที่อันตรายที่สุดสำหรับผู้หญิงในการใช้ระบบขนส่งมวลชนแต่พอบอกว่าเมืองอันตรายที่สุดก็เลยกลับตาลปัตรเอาโบโกตาขึ้นนะคะแล้วก็ไปจบที่นิวยอร์กแล้วกรุงเทพก็จึงไปอยู่ในลำดับที่8คนก็ไปตกอกตกใจว่าตายแล้วกรุงเทพอันตรายเป็นอันดับที่8แต่เพียงแต่กลับคำถามกรุงเทพปลอดภัยเป็นอันดับที่9ใน16เมืองคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามสิ่งที่แขกอยากจะชี้ให้เห็นก็คือว่านิวยอร์กปลอดภัยที่สุดเพราะอะไรในความคิดของผู้หญิง 6,000 คน เขาบอกว่าที่เขารู้สึกว่านิวยอร์กเนี่ย transportation หรือว่าขนส่งมวลชนรู้สึกปลอดภัยมากเพราะว่ามีกล้อง CCTV เยอะมากจนคนอุ่นใจส่วนโตเกียวทำไมจึงปลอดภัยเป็นระดับที่2เขาบอกว่าเพราะว่ามีตู้นะคะรถไฟสำหรับ lady หรือว่าเป็น lady car สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็เลยรู้สึกปลอดภัยเป็นพิเศษแต่มีคนวิจารณ์อย่างนี้ค่ะว่าระบบขนส่งสาธารณะที่ปลอดภัยจริงๆควรจะปลอดภัยด้วยตัวระบบของมันเองทั้งหมดและปลอดภัยสำหรับทุกคนไม่ใช่ปลอดภัยเพียงเพราะว่าคุณกันผู้หญิงเอาไปไว้โลกอีกใบหนึ่งอะค่ะคือกันผู้หญิงไปไว้อีกตู้หนึ่งกันผู้หญิงไปไว้อีกล็อกหนึ่งอีกเลนหนึ่งอีกโซนหนึ่งแล้วผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องไปเจอกับคนเพศอื่นๆผู้หญิงก็เลยรู้สึกปลอดภัย นักผังเมืองหลายๆคนหรือที่นักออกแบบเมืองเขาก็วิจารณ์ว่าไอ้วิธีแก้ไขปัญหาแบบนี้มันไม่น่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมวันนี้วันศุกร์นะคะเรามีเวลาสั้นนิดหนึ่งเดี๋ยวแขกจะรีบพูดกันละกันเพราะอยากให้เวลากับแขกรับเชิญที่จะมาโฟนอินกับเราสำหรับแขกคำถามที่บอกว่ารถสาธารณะปลอดภัยแค่ไหนสำหรับผู้หญิงเนี่ยเป็นคำถาม advance เกินไปค่ะคุณผู้ชมก้าวหน้าเกินไปเพราะขนส่งสาธารณะในกรุงเทพและในเมืองไทยด้วยไม่เคยปลอดภัยสำหรับใครเลยไม่เคยให้ความรู้สึกอุ่นใจเราไม่เคยรู้สึกว่าเราสามารถนั่งที่ป้ายรถเมล์ตอนเที่ยงคืนเราไม่รู้สึกว่าเราสามารถนั่งรถเมล์นั่งรถไฟใช้บริการรถสาธารณะเที่ยงคืนตีหนึ่ง เป็นตามลำพังคนเดียวไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเด็กคนแก่เพศวัยไหนก็ตามทั้งหมดนี้ทำไมจึงไม่เกิดความรู้สึกปลอดภัยกับการใช้ชีวิตในเมืองนี้ในประเทศนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบริการขนส่งสาธารณะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมเรามีรถเมล์สาย 8 ที่โด่งดังไปทั่วโลกว่าเป็นรถเมล์ที่ หวาดเสียวเร้าใจที่สุดเราอยู่กับความเสี่ยงแบบนี้จนเคยชินหรือเปล่าและมันมีทางออกสำหรับปัญหานี้อย่างไรแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมติดแฮชแท็กมานะคะที่มาแชร์ประสบการณ์แย่ๆกับเรามันมีทางออกไหมช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเราจะไปคุยกับอาจารย์ฐาปนาบุญยประวิตรอุปนายกสมาคมการวางผังเมืองไทยเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ ปนาบุญยประวิตรอุปนายกสมาคมการผังเมือง ไทยนะคะอยู่ในสายกับเราสวัสดีค่ะอาจารย์ฐปนาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เข้าประเด็นเลยค่ะอาจารย์ทำไมขนส่งสาธารณะของบ้านเมืองเรามันจึงไม่ให้ความรู้สึกว่าเราอยากจะวางใจไม่ให้ความรู้สึกว่าเรามีความปลอดภัยในการใช้บริการค่ะ
เรียนคุณลัคนาแบบนี้นะครับว่า ประเทศไทยหรือกรุงเทพมหานครหรือทุกเมืองเนี่ยเราไม่ได้มีการ ออกแบบเมืองนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าถ้าไม่ได้ออกแบบเมืองเนี่ยนะอะไรมันควรอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับ การออกแบบเมืองด้วยการวางผังเมืองเนี่ยนะฮะมันเป็นตัวต้นนะครับที่จะนำไปสู่กระบวนการที่จะสร้างมาตรฐานในระบบการขนส่งการเดินทางทั้งหลายแหล่ทั้งหมดเนี่ยนะครับพอเราไม่สามารถที่จะหามาตรฐานของเมืองได้นะฮะเพราะฉะนั้นการใช้ที่ดินเองการขนส่งมวลชนเองระบบขนส่งสาธารณะเองเนี่ยนะฮะก็จะมีปัญหาอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงครับนะครับ
ค่ะ คือความปลอดภัยยังเป็นอีก step หนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่
ค่ะปัญหาค่ะ
เราต้องหามาตรฐานให้ได้ก่อนนะครับ
แล้วเราจะหามาตรฐานนี้ได้จากไหนคะอาจารย์ ค่ะ
ผมขออนุญาตเรียนคุณลัคนาผมขออนุญาตยกตัวอย่างตัว มาตรฐานของสหรัฐอเมริกานะครับของตัว FTA หรือภาษาอังกฤษก็คือตัว Federal Transit Administration เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าถ้าจะวางแผนเรื่องการใช้ที่ดินและก็การขนส่งมวลชนหรือขนส่งสาธารณะเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องดูเรื่องของ มาตรฐานความปลอดภัย สองเรื่องสองกลุ่มใหญ่ด้วยกันนะครับกลุ่มแรกสุดก็คือมาตรฐานความปลอดภัยที่ได้จากการวางแผนและการออกแบบโครงการนะครับขออนุญาตคุณลัคนานิดเดียวนะครับที่จะอธิบายว่ามันจะมีอยู่หัวข้อย่อยอยู่เสียงหัวข้อตอนแรกสุดเนี่ยก็คือว่าการวางแผนโครงสร้างระบบขนส่งมวลชนเนี่ยนะครับที่ต้องเชื่อมต่อกับระหว่างศูนย์เศรษฐกิจชุมชนอะไรต่างๆนี่นะฮะรัฐต้องกำหนดให้เด่นชัดเลยว่าศูนย์เศรษฐกิจอยู่ตรงไหน
ค่ะ
คนอยู่อาศัยมากสุดตรงไหนแล้วก็วางโครงข่ายเชื่อมต่อ นะครับให้มีประสิทธิภาพอันนี้คือตัวแรกนะครับตัวที่สองก็คือว่า
ค่ะ
กำหนดที่ตั้งให้ชัดเจนนะครับและก็ที่ตั้งนั้นเนี่ยนะฮะก็ควรเป็นที่ตั้งที่อยู่ในเขตศูนย์เศรษฐกิจหรืออยู่ใจกลางเมืองอยู่ใจกลางย่าน นะครับอันนี้ต้องกำหนดให้ชัดเจนเลยนะครับ
อาจารย์คะ
ข้อที่สามก็ครับ
ค่ะ ค่ะข้อที่3ค่ะ
ข้อที่สามก็คือว่าให้จำแนกประเภทที่ตั้งของสถานีให้ชัดว่า สถานีไหนเนี่ยนะฮะมันเป็นสถานีขนาดใหญ่เราเรียกว่าเป็น ศูนย์ขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Multi Modal Transportation Center หมายถึงว่ามีสถานีนี้นะครับมีทั้งรถไฟความเร็วสูง มีรถเรียกว่าเป็น Metro Line นะครับแล้วก็มีรถไฟฟ้ารางเบาแล้วก็มีรถบัสมาเชื่อมต่อหรือสถานีไหนเนี่ยเชื่อมต่อแค่2ประเภทการเดินทางหรือสถานีไหนเนี่ยนะครับมีประเภทเดินทางเดียวทีนี้พอกำหนดประเภทเดินรูปแบบสถานีเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็เอาระบบต่างๆเนี่ยเข้ามาเชื่อมนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยนะในข้อ
ค่ะ
1.3 เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่มีการออกแบบเมืองมาก่อนเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่า จุดไหนควรวางสถานีประเภทไหนมันก็จึงมั่วแบบที่เราเห็นก็คือว่าบางสถานีมันก็ไปอยู่ในที่โล่งบ้างที่เปลี่ยวบ้าง
อืม
นะครับแล้วก็ไม่มีการเชื่อมต่อที่มีความเหมาะสมนะครับ ข้อ 4 ก็คือว่าเราไม่มีกระบวนการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีขนส่งมวลชนที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็นTransit Oriented Development นะครับหรือ TOD เนี่ยนะครับพอเราไม่ได้พัฒนา
ค่ะ
TOD เราจึงไม่รู้ว่าบริเวณไหนควรจะต้องพัฒนาที่อยู่อาศัยและก็พาณิชยกรรมอย่างไร นะครับชุมชนแห่งการเดินจะเกิดรอบสถานีไหมอันนี้เราไม่ทราบ
อืม
นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก่อนสุดท้ายก็คือว่านะครับเราไม่มีข้อกำหนดในการออกแบบระบบการเชื่อมต่อผมเรียนว่าระบบการเชื่อมต่อที่ FTA กำหนดก็คือว่าในพื้นที่รอบสถานีเนี่ยรัศมีประมาณสักไม่น้อยกว่า 400-500 เมตรเนี่ยนะฮะเราออกแบบตามวิธีการของ Universal Design หรือภาษาไทยเรียกว่าอริยสถาปัตย์นะครับก็คือกำหนดระบบการเชื่อมต่อด้วยทางลาดมีระบบการสัญลักษณ์การเดินสัญลักษณ์การนำทางนะครับมีระบบความปลอดภัยไฟฟ้าแสงสว่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
ตัวต่อไปก็คือว่า ต้องมีการออกแบบเชื่อมต่อระหว่างประเภทการเดินทางหรือสถานีด้วยทางเดิน หรือว่าถ้าเป็นสถานีขนาดใหญ่นี่นะฮะต้องมีการเชื่อมต่อด้วย Inland Transit อย่างเช่นว่าใช้โมโนเรลเชื่อมต่อใช้ BRT เชื่อมต่อซึ่งผมคิดว่าคุณลัคนาเห็นที่สิงคโปร์หรือเมืองใหญ่ๆนี่นะครับก็จะมีระบบพวกนี้ฮะเชื่อมต่อนะครับแล้วก็มีการเชื่อมต่อกับศูนย์การค้านะครับสุดท้ายก็คือว่าการออกแบบสถานีขนส่งมวลชนสถานีรถไฟฟ้าสนามบินนะครับต้องออกแบบภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยอันเดียวกันมีความงดงามด้านสถาปัตย์นะครับมีระบบบริการมีความสะดวกสบายในลักษณะเดียวกันไม่ใช่ว่าสนามบินเนี่ยนะครับออกแบบที่สวยงามมากเลย
ค่ะ ค่ะ
นะแต่พอมาดูสถานีขนส่งดูไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
ห้องน้ำห้องท่าที่นั่งระบบปรับอากาศระบบการเชื่อมต่อทุกสิ่งอย่างนี่คือสิ่งที่เราไม่ได้เอามาตรฐานเข้ามาใช้ เราก็เลยเจอปัญหาเรื่องความปลอดภัยแบบนี้ครับ
อ่ะ ค่ะ อาจารย์คะมาตรฐานนี้เขามีมาในโลกกี่ปีแล้วคะอาจารย์
ผมคิดว่าเอาอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
นิวยอร์กเนี่ยนะฮะมีรถไฟฟ้ามาไม่น้อยกว่า50ปีแล้วครับ
คือ
นะครับ
ค่ะมาตรฐานนี้
แล้วเขาใช้พวกนี้มานานมากครับครับ
ค่ะ มาตรฐานนี้มีอยู่ในโลกมาประมาณอย่างน้อยที่สุด50ปีแล้วประเทศไทยเราไปอยู่ซะที่ไหนคะอาจารย์ทำไมเราจึงไม่ไปเข้ามาตรฐานของเขาคะอาจารย์ค่ะ
แต่คำถามนี้ตอบค่อนข้างยากนะครับคือเราอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องกระบวนการเรียนรู้นะครับการบูรณาการองค์ความรู้จากต่างประเทศเข้ามาใช้
เราไปตกหล่นที่ไหนคะอาจารย์ค่ะ ค่ะ
นะครับ ผมยกตัวอย่างให้คุณลัคนาเห็นภาพชัดๆก็คือว่าขสมก.เขาออกแบบโครงข่ายการเดินทางในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับแล้วก็มีรถวิ่งเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับนั่นคือกระบวนการออกแบบที่ในขณะนั้นที่เราไม่มีรถไฟฟ้า
ค่ะ
แต่ขณะนี้เมื่อเรามีรถไฟฟ้าแล้วนี่นะครับ ระบบการขนส่งของขสมก.ต้องเปลี่ยนแปลงครับเพราะเนื่องจากว่าเมืองมันจะมีศูนย์แล้วก็ในแต่ละศูนย์ก็จะมีสถานีหลักเพราะงั้นขสมก.ก็ต้องมาเชื่อมต่อกับสถานีหลักแล้วก็วิ่งกันเป็นกลุ่มๆเพราะงั้นรูปแบบสถานีต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับขสมก.ก็ไปทางหนึ่ง
อืม
นะครับรฟม.นี่ก็ไปทางหนึ่งนะครับกรุงเทพมหานครที่ดูแล
ค่ะ
BTS ท่านก็ไปอีกทางหนึ่ง นะครับ
เราต่างเป็นเอกเทศต่อกันและกันแล้วเราไม่คุยกันทีนี้แขกถามอาจารย์นะคะสั้นๆสั้นๆคำถามสุดท้ายเหลือเวลาอีก1
ใช่ ใช่
นาทีค่ะอาจารย์มีข้อเสนอแนะอะไรให้เราพอจะมีความหวังบ้างคะ
ครับครับ ผมคิดว่าทุกหน่วยงานต้องร่วมมือกันแล้วก็ต้องใช้องค์ความรู้ทางด้านการผังเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวคิดของ Smart Growth ที่ผมกำลังเผยแพร่อยู่นี่นะครับเข้ามาบูรณาการแล้วก็ทุกหน่วยงานต้องนั่งหารือกันว่าณวันนี้เนี่ยนะครับ ระบบการเดินทางของประชาชนมีการเปลี่ยนแปลงไปคนใช้ระบบขนส่งมากขึ้นขนส่งมวลชนเนี่ยมากขึ้น เราจะมีมาตรการเราจะมีมาตรฐาน1 2 3 4 5อะไรบ้างที่นำมาใช้ในกระบวนการปรับปรุงระบบขนส่งมวลชนให้ได้มาตรฐานแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนไม่ใช่ว่าผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
กับคนทุกคนทุกอายุทุกระดับรายได้ต้องได้รับบริการอย่างเท่าเทียมกันนะครับ
อาจารย์คะขอเอาใจช่วยให้โปรเจกต์ของอาจารย์สำเร็จได้โดยไวนะคะเราจะได้ไม่หล่นหายไปจากโลกใบนี้ที่เราหายไปถึง50
ครับ
ปีค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับ ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะค่ะคุณผู้ชมก็ค่อนข้างชัดเจนสำหรับคำตอบนะคะว่าอย่าเพิ่งไปพูดถึงความปลอดภัยสำหรับผู้หญิงเลยเอาแค่ขอให้เราเข้ามาตรฐานโลกเสียก่อนเรายังทำไม่ได้ก็คงต้องลุ้นกันล่ะค่ะว่าก้าวแรกเราจะทำสำเร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วไปพบกับ In Your View ค่ะ View เราไปกันเร็วๆเพราะว่าความคิดเห็นวันนี้เยอะมากคุณธีรพัฒน์ค่ะเคยนั่งรถเมล์สาย 8 แล้วรถเมล์สาย 8 อีกคันตีคู่มาแข่งกันแย่งผู้โดยสารขับเร็วมากแล้วก็ปาดหน้ากันไปมาเองอีกอันตรายมากกดออดลงป้ายหน้าเลยเคยได้ยินว่ารถเมล์สาย 8 มีบริษัทเอกชนเดินรถ 3 บริษัททำให้ต้องแข่งกันแย่งผู้โดยสารที่จริงแล้วรถสาย 8 นะคะมี 3 บริษัทที่เป็นรถธรรมดาแล้วก็ 1 บริษัทที่เป็นรถปรับอากาศด้วยค่ะคุณทวัฒน์ผู้ขาวจอดเลยป้ายกระเป๋ารถบ่นใส่เบาะนั่งไม่ยึดกับเก้าอี้หน้าต่างตัวล็อกเสียควันดำกริ่งไม่ดำกริ่งควันดำกริ่งไม่ดังพัดลมดูดเส้นผมน่ากลัวค่ะบันไดขึ้นลงสูงชันคนขับนักเลงขับเร็วปาดด่าตัวถังเป็นสนิมน้ำรั่วมือจับหลุดเบาะนั่งกับพนักพิงขาดโอ้โหแขกอ่านแล้วจะเป็นลมแทนนะคะคุณต้อยพาลูกไปด้วยยังไม่ทันลงจากรถดีเลยรถกระชากออกไปละไม่รู้รีบไปหาอะไรโกรธมากรู้สึกว่าคนไทยคุณภาพชีวิตต่ำจริงๆคุณจงพิทักษ์ ผมเจอปัญหารถเมล์ทิ้งผู้โดยสารกลางทางและไม่แจ้งผู้โดยสารให้ชัดเจนว่ารถวิ่งไปถึงจุดหมายปลายทางที่ไหน ผมเคยนั่งรถเมล์สาย 81 กลับจากห้างวิกตอเรียการ์เด้นถามกระเป๋ารถเมล์ว่าไป BTS บางหว้าไหมกระเป๋ารถเมล์บอกว่าไปแล้วก็เก็บเงินจากนั้นนั่งไปสักพักขับเลี้ยวไปจอดตรงไหนก็ไม่รู้เต็มไปด้วยเสาตอหม้อทางด่วนเสาตอหม้อรถไฟฟ้าที่กำลังสร้างอยู่แล้วปล่อยผู้โดยสารลงกลางทางตรงนั้นเลยแทนที่จะบอกกันตั้งแต่แรกว่าเป็นรถเมล์สำรองคุณผู้ชมคะนี่มันเรื่องจริงเหรอคะเนี่ย คุณเมเปิลสารถเมวิ่งเลนกลางจะขึ้นลงต้องเสี่ยงตายเองคุณวันนาแย่ที่สุดตอนท้องท้องโตใกล้คลอดเขาจอดป้ายนะแต่ไม่จอดสนิทจอดแบบไหลไปเรื่อยๆเราใส่ครุบชุดคลุมท้องก็โยให้เราเล่นกายกรรมกับลูกในท้องทุกวันนี่คือสาย92ยิ่งกว่าสาย8สุด fast เอาเรียก fast and furious ใช่ไหมคะคุณผู้ชม ก็ร้องทุกข์กันมาเยอะจริงๆหวังว่าเราจะ มีขนส่งมวลชนที่คุณภาพดีในเร็ววันนะคะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามวันอาทิตย์นี้อยากให้คุณผู้ชมติดตามรายการ Voice Master episode สุดท้ายแขกกับคุณปลื้มจะเป็นกรรมการตัดสินว่าใครนะคะจะได้รับตำแหน่งแชมป์ของ Voice Master ในซีซั่นนี้แล้ววันนี้รายการ In Her View ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะไปเจอกันอีกทีวันอาทิตย์ใน Voice Master สวัสดีค่ะ